สวัสดีครับคุณผู้ชมครับชวนชื่นคาเฟ่กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับด้วยความสนุกสนานครื้นเครงเฮฮานะครับในเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นๆแบบนี้นะครับและตลกคาเฟ่นะครับหลายๆคณะจะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับเราให้สัญญาว่าเราจะนำตลกที่ดีที่สุดนำเสนอท่านนะครับเป็นตลกคาเฟ่ที่เป็นคณะเรียกว่าตลกคาเฟ่ Never Die ครับไม่มีวันตายนะครับและวันนี้นะครับตลกนะครับเราได้รับเกียรติจากท่านนายก นายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับให้เกียรติวันนี้ให้เกียรติกับชวนชื่นคาเฟ่ครับมาแสดงบทตลกให้ท่านได้ชมกันนะครับจะสนุกสนานแค่ไหนนั้นมาพบกับพวกเขาครับกับ ตลกที่น่าดูดูดอกกระโดนและชาวคณะครับ
แม่สนุกสนานกันเต็มที่เลยฮะ
ครับผม
เวลาเย็นๆอย่างนี้สบายใจ
ไม่ไปไหนนี่เปิดเลย
ครับผม
ชวนชื่นคาเฟ่ของเรา
แน่นอนที่สุดเลยโอ้โหวันนี้แต่งตัวหล่อมากเลยนะฮะ
ครับผม
ธรรมดาครับพื้นพื้น
โอ้โหพื้นๆต้องเช็ดต้องถูเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ความหล่อความหล่อ
เอาความหล่อแล้วฮะ
ก็แต่งตัวหล่ออย่างนี้ไม่ไปไหนแล้วครับตลอดทั้งเดือนมานี่ไม่ได้ว่างเลยฮะ
ครับผม ทำอะไรนะฮะ
มีงานตลอดครับ
โอ้โหเทศกาลบ้านเราเนี่ยเป็นหมายความว่าอะไรนะเริ่มต้นโอ้โหอะไรนะคริสต์มาส
คริสต์มาส
Merry Christmas Happy New Year Good luck to you
โอ้
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
โอ้โหเก่งเก่งเก่งโอ้โหเยี่ยมมากเลยเสร็จแล้วก็มาปีใหม่
ปีใหม่ของเรา
ปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่แล้วขอเชิญน้องแก้วสว่างแล้วแก้วตา
ไม่ไม่ใช่แล้วฮะ
แล้วแล้วก็มี
นั่นเพลงครูเอื้อแล้ว
เสร็จเรียบร้อยมาก็นี่ฮะหมาดๆเลย
อะไรฮะ
วันแห่งความรักสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เออ
วันวาเลนไทน์ต้องผมเลยผมชอบเขียนกลอน
อ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยเออ
ก่อนอื่นหยิบเมจิกมาก่อน
โอ้โหเมเมจิกนี่เมจิกนี่ดินสอ
แล้วเขียนที่ไวท์บอร์ด ปากกา
อ๋อ โอ้
ล่วง
โอ้ล่วงทำเหมือน
เขียน ความรักของพี่เปรียบเหมือนเกลียวเชือก เขารักเราเผื่อเลือกหารู้ไหม
นั่น
เขาไม่รักเราก็แล้วแค้วกันไป มานี่สิ
เดี๋ยวแกก็มานี่ ไม่ไหวเมื่อยโถเอ้ย
กลับมาใหม่ซ่อนอยู่นี่หรือชวนชื่นคาเฟ่จ๊ะเอ๋ตักแอะ
นะ โอ้โหเก็บความรักเลย
ครับ
แล้วมีอะไรแหมน่ารักน่ารักบ้างไหมเนี่ย
เรื่องน่ารักน่ารักนี่ต้องผมมีฮะ
ครับ ต้องเด็ก
เด็กคนนี้เลยน่ารัก
ยังไงฮะ
ใครๆก็เรียกเด็กน่ารักน่าชัง
เหรอ
เขาเป็นเด็กอัจฉริยะเขาสามารถทำเสียงสิบสองราศีนักษัตรได้
โอ้เรียกมาหน่อยเรียกมาหน่อยเลยฮะ
หนูหนูหนูชาลีเอ้ย
หนูโอ้หนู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  เอาไปไหนอะท่านนี้ เออจริงๆอาจจะ
เป็นเด็กที่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พออย่างปีนี้ปีอะไร
ปีจอ
ปีจอไหนทำเสียงปีจอ เออปีจอ
เห็นไหม ไอคิวสูง
ปีจอ ปีกุล เออปีกุลปีฉลู
เบอร์
โอ้โหทำไมเขาเก่งเกินนี่คนเคยเห็นนี่คนที่ทำเสียงคังคกป่ะเนี่ย
อ่านี่เนี่ยบอกแล้วเด็กอัจฉริยะ
ทำเสียงคังคกอะฮะ
ทำได้ทุกอย่าง
เขาไม่พูดอย่างอื่นเลยเนี่ย
เขาไม่พูดหรอกครับ
อ่า
พี่พูดมาใครพูดมาเขาตอบโต้เป็นภาษาคางคก
อ๋อขอบคุณครับ โต้ตอบได้ด้วยบ้านอยู่ไหน ฮะ บ้านอยู่ ลาดพร้าว โชคชัยสี่ ห้วยขวาง เออ อยู่ห้วยขวางอยู่ตรงไหน ที่ไหนนะ พระรามเก้า
สุทธิสาร บอกแล้วว่า ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดฮะ
เหรอฮะ ขอบคุณครับ ท่านที่ชมรายการของเราให้มีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เฮ้นี่อย่างอย่างนี้เดี๋ยวผมให้พบน้องสาวอีกคนหนึ่ง
มีน้องสาวมาอีก
เลยเอาเขาเชิญหนูหนูออกมาหน่อยแล้ว สวยบอกแล้วไม่ต้องห่วงเออแม่ยิ้มเยิ้มหวานนะป่าเนี่ยเออน่ารักมากดูดูดูเหนือคิ้วยังมีคิ้วนะฮะ โอ้โหผ่ามาชุดมาในชุด
โปงลางค่ะ
อ๋อดีดไหใช่ไหม
ดีไทยค่ะ
ลองดีดแฟนๆดูหน่อยนะ
อ๋ออยากดูเหรอคะ
จ้า
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออ
สอยสอยพี่น้องมาเบิงสอย งามขนาด พี่น้องบ้านเฮาสบายดีบ่ มาเด้อ เออ
โอ้ แกน่ากลัวพวกฉันดีกว่าเดี๋ยวโอ้โหนี่ลำเสริมสวยมากเลยนะหนูชื่ออะไรคะเนี่ย
ค่ะ หนูชื่อน้องทู
เป็นคนจังหวัดไหน
หนูเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
เออ
แต่ไปเกิดที่ฝรั่งเศส ไปเติบโตที่คูเวต ตอนนี้ย้ายไปอยู่ศรีสะเกษ
โอ้โหเวลาเล่นโปงลางนี่เขามีร้องเพลงด้วยป่ะ
มีสิคะ
เขาจะร้องเพลงอะไร
เขาร้องได้ทุกเพลง
เออเหรอเพลงลูกทุ่งเขาได้ไหม
ลูกทุ่งเหรอคะ
เออ
ของแม่ผ่องค่ะ
ไหนลองนิดหนึ่งลองนิดหนึ่งเออ
โอ้ย
ทำไมน่ะ
อีกแล้วเหรอคะ ยุ่งทุกงานเลยเอาอีกสักเพลงไหมคะ
เหรอ มีเพลงเอาเกี่ยวกับหนาวหนาวได้ไหม
เกี่ยวกับหน้าหนาวเหรอคะ
เออที่ผ่านผ่านมา
กอดหมอนนอนหนาว ครองแต่ความเศร้า นานนี้ นานา
เอาเป็นไรเป็นไร เป็นไรครับอ่างอ่างอ่างหายไหมเนี่ย หายเลยไม่หายเออพระดมพระดมเอารางวัลมาหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
รถจักรยานยนต์ซูซูกิสเต็ปหนึ่งสองห้าใหม่แรงดีสนุกกว่า ไฮเตอร์เลมอน ผ้าขาวสดใสสะอาดสดชื่น อาหารถูกปากต้องโค้กสิ เครื่องเล่น ดี วี ดี เอ เจ เล่นได้ไม่เลือกแผ่น เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง จักรยานคอปปี้ขี่แล้วคุ้มเชื่อป๋าเถอะ ชุดเครื่องนอนทิวลิป ทิวลิปให้คุณหลับสบายสไตล์ทิวลิป ใครกินก็ติดใจ ผงปรุงรสฟ้าไทยจ่ายน้อยอร่อยมาก สวัสดี เอ ไอ เอส
ระวังเรียวปากสวยบาดใจ Lipstick Moisture Extreme จาก Maybelline New York ด้วยสามพลังความชุ่มชื่น ให้สีสันโดดเด่นสะดุดตาชุ่มฉ่ำล้ำลึกสะดุดใจ สีสันสดฉ่ำชุ่มชื่นเกินห้ามใจ เสน่ห์คุณเสน่ห์ Maybelline
เฮ้ยโจเฮ้ยพวกเด็กที่ไหนมาฮะ
เฮ้ย ได้เด็กใหม่ลิมป้าเลยนะ
ใครก็เข้าใจผิดเพราะสีสัญญาณผมสาว หนา นุ่ม เงางาม มีชีวิตชีวา ด้วยซันซิลสูตรย้อนวัยที่ให้อาหารผมจากธัญพืช ช่วยฟื้นสัญญาณผมสาวทั้งสี่
ยายป้านั่นไปไหนแล้วอะยายป้าอะไรนะ ป้า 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 ปิงครับ
ซันซิลสูตรย้อนวัย
ฉุนแทนจริงๆ ล้างห้องน้ำแบบนี้ ใช้มาจิคลีนพาวเวอร์ใหม่ดีกว่า หอมกลิ่นดอกไม้ สะอาดปิ๊ง สบายแรง
หอมกลิ่นดอกไม้
มาจิคลีนสะอาดง่ายเหมือนเนรมิต
นี่แหละไอหัวฉีดอัจฉริยะรุ่นแรกของไทยตัวจริงของความเร้าใจ
ไม่ต้องแต่งหน้าเลยเหรอ หน้าใสใส
ใช้ครีมปรับผิวขาวแล้วนี่
แคทก็ใช้ไม่เห็น work เลย
เปลี่ยนได้แล้ว
Pond's White Beauty Detox ช่วยปรับผิวขาวมากกว่าถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยวิตามิน B C และ E
เปลี่ยนดีกว่า
Pond's ดูขาวขึ้นอย่างแตกต่าง
ปิดทิ้งเลยพาเนี่ยโอ้ร้องดีมากๆเลยใช่ไหมเมื่อกี้มีคุยกับใครอยู่เมื่อกี้
พี่สาวค่ะ
พี่สาวมาด้วยสวยไหม
พี่สาวมันอุ้ยน้องสวยขนาดไหนพี่ก็สวยยิ่งกว่านั้นค่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูเหรอคะ
จ้าจ้า
พี่โชเล่ค่ะ
หน่วยหน้าจริงๆผ่าท่า เอาถือไม้สวัสดีแฟนก่อนสวยยิ่งโชเล่ สวัสดีค่ะโอ้ โอ้ทำไมเสียงใหญ่เหลือเกินเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมฮะ
ขอโทษปรับเสียงไม่ทัน เพิ่งจะออกจากสาปามา
ที่ไหนไหนไหนนะ
สาปา
อะไรสปา
สับปะเลงอะ
สับปะเรอเอามาปราบเมียเธอ สาปาสวยๆอย่างนี้เป็นผีแล้วชาตินี้คนไม่ต้องกลัวผีกันพอดี
ชื่ออะไรไปบอกแฟน
ไม่อยากจะบอกอยากจะให้ทุกคนทายดีหรือไม่ หน้าตาอย่างนี้เหมาะที่จะชื่ออาเลย หนูบอกดีกว่า หนูชื่อนกข้าวแมวก็เฮ้ย
โอ้โหน่ากลัวนะ
เนี่ย เด็กคนนี้พูดจาให้หนูเคลิบเคลิ้ม ชื่ออะไร
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ดีกว่านกเข้าแมวไม่ไหว
นก งั้นก็เอาชื่อมาจากฟากฟ้าดีกว่าเหมาะดี
เออเออ
ฟากฟ้าชื่ออะไรใครอย่าทายว่าอุกาบาตนะเดี๋ยวตบเลย
โอ้ยรุนแรงเหมือนกันนะคนนี้นะผ่าเนี่ย
จากฟากฟ้าชื่ออะไร ฮะ
หางช้างเผือก
พี่ขาผิวพรรณแบบนี้ไปอยู่ทางช้างเผือกได้ยังไงอ่ะ
ผิวสวยเลยนะ
อ๋อนี่คนเราต้องดูแลผิวพรรณนะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าจะสวยกันได้พร่ำเพรื่อนะเคล็ดลับต้องมี
จ้า
ใครอยากสวยเหมือนฉันยกมือ
อ๋อทำไงบอกไปเลยทำไง
มีเคล็ดลับบอก
ยังไงฮะ
อาบน้ำแร่ แช่น้ำนม ผสมน้ำมันเครื่อง
เออ เป็นอะไรอะเป็นอะไร
มัน ที่ฉันสบายใจครับ
สบายใจ
หัว ทำไมมีปลิงเกาะอยู่หน้าผาก
อันนี้ก็เสริมโงเ่เฮงเขา
เสริมโหเฮงเหรอ
เออเสริมโงเ่เฮงโอ้โหใส่ถุงโอ้โหสวยมากเลย
อ๋อค่ะ
โอ้ถุงน่องถึง
เฮ้ย อุ้ย แล้วมันแสบมันพี่ดึงจริงๆทำไมแสบมาก
ถุงน่องหรืออะไรเนี่ยถุงน่องอะ
ฮะ ถุงน่องที่เอามาจากญี่ปุ่นนนถักถาวรมา
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ได้ยินน้องเขาร้องเพลงให้แฟนๆฟังนิดนานๆมาที
อ๋อฉันก็ร้องแต่ฉันไม่ร้องแบบนี้หรอก
เออ
ของฉันร้องสตริง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
เต้ยโศก
นั่นหมอลำไม่ใช่เหรอ
ไม่จะบอกว่าถ้าเต้ยโศกใครขอมาฉันไม่ร้องนะ
อะไร
ฉันร้องไม่ได้ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษเดี๋ยวขอปรับเสียงนิดเดียว ซุ่มหมูเซียนกินเหล้าเมาอากวนหมู ทำอะไร
เอาฮะ พอดีพี่น้องทั่วประเทศเขาฟังอาจจะแปลไม่ออกผมจะแปลให้ฟังกันแล้วกัน
อ๋อ
ครับอีกรอบครับ
เธอไปยืนข้างล่างได้ไหม
ตรงไหม
ยืนข้างเธอฉันเตี้ยยังไงไม่รู้ ซุ่มหมูเซียนกินเหล้าเมาอากวนหมู
บรรดาเซียนดื่มเหล้าแล้วชอบรบกวนเพื่อน
บางคนเมาแล้วเจ้าโซตาสมใสผู้สาว
บางคนเมาแล้วชอบทำตาเจ้าชู้ใส่ผู้หญิง
สาวหน้าอ่อนอย่างฉัน
อ่ะ
สาวหน้าอ่อนอย่างฉัน
อ่ะ
สาวหน้าอ่อนอย่างฉัน
สาวหน้าแก่อย่างฉัน
สะดุ้งเลย
ร้องดีร้องดีมากเลย
ร้องดี
เดี๋ยวขอเชิญในห้างหน่อยดีกว่า
ในห้าง
อ่ะเขาเชิญ Mister Water come on
ฝรั่งเลยเหรอ อุ้ยคุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่าถ้าฝรั่งนะลูกเอ้ยต้องสูงเพรียว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใครพูดอ่ะ
โทรศัพท์โถ่เอ้ยแม่นี่คุณภาษาอังกฤษไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวให้เขาให้เขาสอนนะอยู่สอนหน่อยนะสอนให้พูดหน่อยนะเราพูดตามเขานิดนะพูดตามเขานิดแล้วขอบคุณแฟนๆด้วยโอเค
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Chuan Chan Cafe.
Welcome to ชวนชื่นคาเฟ่
We hope you have a good time.
We hope a good time
And a lot of fun.
And a lot of fun.
One.
We hope you had a good time this afternoon watching the comedy show of Doo Dog Pardon. Thank you very much for coming here. Enjoy the good food, enjoy the good drinks, enjoy being here. That's it for now. Thank you very much.
Goodbye.
ตามเขาเอาแม่เขาฟ้องหน่อยครับคนนี้ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สนุกสนานมากครับ
ไม่ตามเขาเลย
เออทำไมพูดไม่ตามเขาชาลี
เขาพูดยาวไปพี่
อ๋อเหรอครับ เอออ๋อมีสมาชิกใหม่นะฮะ ใช่ไหมฮะ สมาชิกใหม่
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 ก็เคยเห็นหน้าฉันหรือเปล่า
โอ้โชเล่ใช่ไหมครับ
อุ้ยใครๆก็รู้จัก
โอ้แล้วหายหายไปไหนฮะ หลายปี
ฮะ
หายไปไหนหลายปี
หายไป
อยู่ในอยู่ในท่อ
ไม่ใช่แมงลูกน้ำ
ครับตอนนี้คุณผู้ชมครับนี่คือดูดอกกระโดนนะครับ ตอนนี้โชเล่กลับมาหาอาจารย์เช่นเดิมแล้วนะครับมาสรรสร้างความสุขสนานให้นะฮะขอบคุณอาจารย์ดูดอกกระโดนและชาวคณะนะครับ ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะครับที่ชมรายการชวนชื่นคาเฟ่นะครับ
เดี๋ยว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  พี่ออกมาเหมือนแบบว่าลำไทเก๊กแถวสวนลุมอะไรเงี้ย
โอ้โอ้โอ้โนโอ้ย
เอาเอาเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอเป็นหัวหน้าเผ่ามีสิทธิ์ ได้มาเมียลูกสาวข้าไปเป็นเมียด้วย แหมทำเหมือนได้รับตำแหน่งเลยนะจะมีผัวเนี่ยนะ นับได้ไม่ถึงหนึ่งร้อย ก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าเผ่า
พี่พี่พี่จะต้องได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแน่เลยขอบใจมาก ตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยนะพี่ต้องได้เป็นแน่เลยอย่าแพ้เขานะเขานะมาแชร์เชียร์อยู่เชียร์อยู่
เป็นหน้าเอเลยปะ
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
บูลิงเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
ต้มยำบันเทิงต้มยำบันเทิง ต้มยำบันเทิง
ร่วมต้มยำโดย Index Living Mall ที่เดียวครบทั้งของแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึงเวลาของต้มยำรสใหญ่ ทุกๆวันศุกร์แบบนี้นะคะ ดิฉันก็ขออยากให้สมชื่อนิดนึง ก็เลยเพิ่มความสุขให้กับแฟนๆรายการด้วยสองหนุ่มหล่อที่จะมากระชากใจเรตติ้งของสาวๆค่ะ <laughs> จะเป็นใครไปที่ไหนไม่ได้นอกจากสองหนุ่มหล่อก๊อฟไม้นั่นเองว้ายตายตายเห็นนางแจ๋วกระซิบมาด้วยนะคะว่างานนี้เนี่ยมากระซิบด้วยว่าสาวในสเปคหน้าตาเป็นยังไงเอาอะไรแบบพูดก็ไม่รู้เนาะ
ต้มยำบันเทิง
เอาเป็นนี้ครับ
ช็อปของแต่งบ้านแบบได้อารมณ์ที่ Index Living Mall
เอาไปให้คุณยายคุยต่อลูก โทรศัพท์ไปให้ลุงคุยต่อลูก
เอาไปป้าเขาพูดต่อสิ
เมาส์สบาย ระบบเติมเงินจากฮัชโทรหนึ่งชั่วโมงจ่ายแค่หนึ่งนาทีก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
คุณเชื่อไหม ใครบางคนอาจกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตคนอีกนับแสน ใครบางคนอาจนำสันติภาพที่ยิ่งใหญ่กลับคืนสู่โลกใบนี้ ใครบางคนอาจค้นพบวิธีที่พาให้เราไปได้ไกลขึ้น เตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ด้วย Enfagrow ดี เอช อาร์ เอ สูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลและใยอาหาร เพราะการเริ่มต้นที่ดีเริ่มที่วันนี้
อย่างที่พี่เอิร์กบอกนะครับวันนี้ต้มยำบันเทิงอยู่กับก๊อฟไมค์แล้ววันนี้สองหนุ่มจะมาบอกสเปคสาวกันแล้วนะสาวๆฝากถามมาว่าชอบผู้หญิงเหมือนกันไหม
ชอบผู้หญิงเหมือนกันไหมก็ไม่รู้สิฮะชอบแบบเรียบร้อยอะ เงียบๆขี้อายอะไรเงี้ยก็คงจะเป็น นามิอามุโระเอ่อ เรนาทานากะ เอมมาวัตสัน
ก็เป็นแนว Asian look นิดนึง
ฮะ
น้องล่ะครับ
ก็ชอบผู้หญิงแบบน่ารักครับ มี มีผู้หญิงที่มีความคิด แล้วก็ที่สำคัญคือรักเราคนเดียวไม่มีคนอื่น ก็คงมีเอเวอริล ลาวีนใช่ความสามารถทางดนตรี
แสดงว่าผู้หญิงของก๊อฟไมค์ต้องเล่นดนตรีได้นะครับ
ไม่จำเป็นครับ แค่ร้องเพลงกล่อมเราก็พอแล้ว
แหมสองหนุ่มก๊อฟไม้นี่จะใช่สเปคเดียวกับของสาวแบบพี่หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆ <laughs> พี่รู้ว่าน้องสองคนเนี่ยสเปคพี่แน่นอนค่ะ เติมแป้งบ้างสิแป้ง แป้งแป้งบ้าง คุณผู้ชมคะ มินิดีวีดีเครื่องเล็กๆเนี่ยดิฉันรู้อีตานี้ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะได้ฟรีอย่างแง่เห็นแล้วก็รู้เลยค่ะคุณผู้ชมอยากได้บ้างไหมคะง่ายมากค่ะส่งฝามิรินดาหรือว่าเซเว่นอัพที่มีคำว่ามิรินดาสองพันหกนะคะเขาแจกฟรีเลยล่ะค่ะก็ได้เครื่องอย่างเงี้ยมานั่งดูเล่นสบายใจเฉิบเลยนะคะ ไม่เอาค่ะ
ช่วงเมนูน่าลอง สนับสนุนช่วงโดยเครื่องสำอาง บี เอ ซี Cosmetology Beauty is Universe แจ๋วไม่ได้ฟันผุนะเจ้าคะแต่ที่มาหาหมอฟันเนี่ยมาตามหาสาว work ของ บี เอ ซี เขาค่ะตามแจ๋วมาเลย
จุ้มจิ้ม เอ เอฟ หนึ่ง เองค่ะ ตั้งแต่ที่จุ้มจิ้มได้เป็นหนึ่งในสมาชิก Academy Fantasia นะคะ จุ้มจิ้มก็มีงานหลากหลายมากมายเลยค่ะ ล่าสุดเนี่ยนะคะ จุ้มจิ้มได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง Ghost Game กับน้องๆ เอ เอฟ หนึ่ง ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ จุ้มจิ้มยังมีงานจัดรายการวิทยุเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ และยังเป็นนักเขียนคอลัมน์ลงใน ดับเบิลยู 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 ดอท ยู บี ซี ที วี ดอท คอม ด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ จุ้มจิ้มไม่ทิ้งงานทันตแพทย์แน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่จุ้มรักและก็ภูมิใจมากค่ะ ช่วงนี้ค่ะ งานเยอะจริงๆเลยค่ะทำให้มีเวลาพักผ่อนน้อยมากค่ะ แต่ว่ายังไงก็ต้องต้อนรับคนไข้ด้วยรอยยิ้มที่สดใสนะคะ ก็ถ้าอยากจะมีรอยยิ้มที่สดใสและใบหน้าที่เนียนใสนะคะมันก็ต้องมีตัวช่วยกันหน่อยค่ะจุ้มก็เลยเลือกแป้งที่มีส่วนผสมของเปลือกสนฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่าช่วยลดริ้วรอยนะคะและที่สำคัญค่ะทาแล้วเนียนใสบางเป็นธรรมชาติมากค่ะ
เห็นไหมเจ้าค่ะว่าความสวยเนี่ยส่งให้เกิดความมั่นใจและช่วยผู้หญิงเราเป็นสาว work ได้ทุกอาชีพจริงๆเจ้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้มยำบันเทิงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนไม่เจอกันสองวันขอเวลาดิฉันไปจัดแจงปรุงเครื่องปรุงให้แซ่บเสด็จเผ็ดสะเดาแล้วค่อยมาเจอกันในวันจันทร์ ห้าโมงห้าสิบห้า นะคะวันนี้ขอบคุณชีแอดมูดสวัสดีค่ะ
ต้มยำบันเทิง
ช่วงแซ่บเช็ดปากร่วมแซ่บโดย บี เอ ซี Cosmetology Beauty is Universe ท้ายรายการวันนี้คุณหนุ่มสอนรามมีข่าวจากงาน Bangkok International Film Festival มาฝากเจ้าค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับในฐานะเราเป็นเจ้าภาพจัดงาน Bangkok International Film Festival สองพันหก นะครับ ก็จะมีภาพยนตร์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่องนะครับทั่วโลกมาให้ชมกันนะครับ
อ้าวงานเริ่มวันนี้ที่สยามพารากอนชอบดูหนังก็เจอกันนะเจ้าค่ะ
ถุงเสื้อ รายการเลิกแล้วเอาถุงเสื้อกลับบ้าน ต้องเอาไปคืน ต้องเอาไปคืนเขาถึงแล้วถึงสถานีฉันลงแล้ว
Next station สยามพารากอน
ค่ะ
ต้มยำบันเทิง